คำศัพท์น่ารู้ในการสอบ EPS-TOPIK วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์สิ่งของภายในห้องน้ำกันนะคะ มาเริ่มที่คำแรก ยกโจ ยกโจ อันนี้ก็คืออ่างอาบน้ำเนาะ คำที่สอง ชัมพู ชัมพู ชัมพูแปลว่าแชมพูนั่นเองนะนี่ทับศัพท์เลยเนาะ คำที่สาม พีนู พีนู แปลว่าสบู่นั่นเอง คำที่สี่ ชิดโซล ชิดโซล แปลว่าแปรงสีฟัน คำที่ห้า ชิยัก ชี ยัก ชิยักแปลว่ายาสีฟัน ชิดโซลกับชิยักนี่มาคู่กันเลยเนาะ คำที่หก มยอนโดกิ มยอนโดกิ แปลว่ามีดโกนหนวด คำที่เจ็ด มยอนโดคริม มยอนโดคริม แปลว่าครีมโกนหนวด คำที่แปด ชาวอกิ ชาวอกิ ชาวอกิแปลว่าฝักบัวค่ะ คำที่เก้าเซมยอนแด เซมยอนแด เซมยอนแดแปลว่าอ่างล้างหน้า คำที่10พยอนกิ พยอนกิ พยอนกิแปลว่าชักโครกค่ะ แล้วก็คำสุดท้ายนะคะ ฮิวจี ฮิวจีแปลว่าทิชชู่ค่ะ เห็นไหมว่าทั้งหมดเนี่ยก็คือในห้องน้ำหมดเลยเนาะเกี่ยวกับสิ่งของต่างๆ แล้วก็ถ้าใครอ่านแล้วก็ท่องจำทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ลองเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันดูด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เราเอาไปใช้เนี่ยมันก็ทำให้เราจำได้ง่ายแล้วก็จำได้นานมากยิ่งขึ้นด้วยเนาะแล้วก็บางคนแบบเผื่อแบบหาเทคนิคในการจำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอา โพสต์อิท ของเราเนี่ยเขียนคำศัพท์แล้วก็ติดแปะเอาไว้ตามบ้านตามสิ่งของที่เราต้องจำอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราจำง่ายขึ้นด้วยเนาะ ยังไงถ้าใครมีคำถามตรงไหนสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยสามารถพิมพ์คอมเมนต์หรือจะติดต่อมาตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลยเนาะทางโรงเรียนก็จะตอบกลับไปนะคะใครที่แบบไม่ทันใจอะไรเงี้ยก็โทรมาได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอันยอง